เราก็คงจะต้องใช้กรรไกรประเภทนี้ค่ะ ที่ด้ามยาวๆ สั่งซื้อมาค่ะ ลองไปทดลองใช้กันนะคะ ตัดยังไม่เสร็จเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูมาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่สวนค่ะ ก็มีกิจกรรมที่จะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ร่วมกับคุณครูนะคะ ก็มาช่วยกันตัดกิ่งไม้ช่วยกันลุ้นนะคะ ว่างานที่คุณครูทำในคลิปนี้จะได้มากมายขนาดไหน เพราะว่าพอมาถึงเนี่ยท้องฟ้ามืดครึ้มอีกแล้ว อีตอนออกจากบ้านนะคะ จ้าเลยนะคะ แต่ตอนพอมาถึงสวนเนี่ยค่อนข้างเลยนะคะครึ้มก็เลยไม่แน่ใจว่าคุณครูจะทำงานได้มากน้อยขนาดไหนกะไว้3โปรแกรมค่ะ ก็จะมาเผา ไม้ที่คุณครูกองเอาไว้ไม่ได้ใช้นั่นนะคะ2ก็คือจะตัดแต่งกิ่งไม้ ด้านหน้าสวน แล้วก็ตัดแต่ง ต้นไทรนะคะ3อย่างไม่ทราบว่าจะได้ขนาดไหนนะคะ เพราะค่อนข้างจะเป็นงานเยอะ ก็มาร่วมลุ้นกันเลยนะคะ ว่างานตัด กับแต่งกิ่งไม้ทั้งสองอย่างนั้นจะยากเย็นแค่ไหน จะทันกับ ฟ้ามืดมา ขนาดไหนนะคะ มาลุ้นกันนะคะค่ะไปช่วยคุณครู คุณครูก็มีอุปกรณ์ชนิดนี้มาค่ะ คุณครูมีกรรไกรแต่ว่าต้นเขาเรียกว่าต้นข่อยอะค่ะเขากิ่งเขาสูง เราก็คงจะต้องใช้กรรไกรประเภทนี้ค่ะ ที่ด้ามยาวๆสั่งซื้อมาค่ะ ลองไปทดลองใช้กันนะคะ ค่ะนี่อุปกรณ์ของคุณครู เรามาทดลองใช้กันเลยนะคะ ดีค่ะดีดีดีใช้ได้เลยค่ะ ตัดแล้วก็ ไม่ห้อยบัง นะคะ เขาสวยนะคะ เนี่ยใต้นี้เขาก็จะเป็นร่ม ให้ได้นั่งได้ใต้นี้ได้สวยเลยเนี่ย บริเวณใต้นี้ งานอีกนี่นะคะ อันนี้ไทรเรามาปลูกไว้นานแล้วนะคะ แนวนี้ค่ะ 4-5 ต้นนะคะ ตอนนี้เขาก็ <laughs> งามเกินไปแล้ว ไม่มีรูปไม่มีทรงแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาตัดแต่งเขาหน่อย อันนี้ดูสิคะนี่ อันนี้ก็คุณครูก็จะทำให้เขาแตกใหม่ เป็นพุ่มบนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นชั้นล่าง ทำเป็น2ชั้นนะคะ ตกมาก ทำได้แล้วดู ฝนตกแรงมากเลย ตัดยังไม่เสร็จเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย